สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Irithel นะครับผมในตำแหน่งของเลนทองนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Irithel ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Irithel นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปดูคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Irithel ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Irithel ได้นะครับผมนั่นก็คือนาตาเลียนะครับเพราะตัวละครนาตาเลียเนี่ยเวลาที่เขาอยู่ใน skill สองนะครับหรือว่าอยู่ในหมอกของเขานะสามารถที่จะกัน basic attack นะครับผมทำให้ Irithel เนี่ยตีนาตาเลียไม่เข้านะครับผมและที่สำคัญนะครับนั่นคือนาตาเลียนะครับมี damage ที่จะเอาไว้ล้วง Irithel นะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Irithel ได้นะครับนั่นก็คือจอยนะเพราะว่าจอยนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างพิวนะครับเข้าถึงตัว Irithel ได้ง่ายนะแล้วก็มี damage ที่รุนแรงนะครับและ damage ของจอยเนี่ยเป็น damage เวทนะทำให้ไอเทมวายุพิภพเนี่ยไม่สามารถกันจอยได้นะครับแต่ใครที่จะเอาเป็นตัวล้วงตัวอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Irithel ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Irithel นะครับผมไอเทมที่ไว้ป้องกันชิ้นแรกนะครับเกราะโบราณชุดเกราะใบมีดเกราะสนธยาและต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้แก้ทาง Irithel นะไอเทมที่ไว้แก้ทางชิ้นแรกนะครับโล่ผู้พิทักษ์ง้าวทะเลคลั่งคทาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Irithel ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Irithel นะเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับตอนนี้ก็ไม่อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมตอนนี้เพื่อนเราหยิบฮันโซมาด้วยนะแต่ฮันโซนะตอนนี้ยังไม่ได้ถูกปรับมานะครับแต่ผมมองว่าถ้าถูกปรับมาเนี่ยอาจจะต้องโดนแบนยาวๆนะเพราะว่าทุกคนน่าจะไปส่องหรือว่าไปดู skill ของฮันโซมาแล้วนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะว่าค่อนข้างเก่งเลยนะครับ
私の怒り、身をもって知るがいい。
ตอนนี้เรายืนชนเลนกับคารีนะต้นเกมเนี่ยเรารีด damage ได้ไม่แรงเท่าเขาอยู่แล้วนะครับตัวเรามันค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะนะหรือก็คือตัว late game นะครับผมแถมตอนนี้คารีเขาเอา
下がって るんじゃない。走れ。
spell เป็นกระตุ้นมาด้วยนะ คารีเขาน่าจะยังไม่รีบเข้าเลนนะครับเพราะว่าเขาน่าจะรอเช็คก่อนนะว่าเรามากับ roam หรือเปล่าครับกลัวโดนดักนะ เราก็เหมือนกันนะครับดูใน map เอาก็ได้นะครับถ้าเห็น
敵を全部捕まえろ。
roam อยู่ใน map แล้วก็ค่อนข้างชัวร์นะว่าเขาไม่ได้มากับ roam นะ เพราะต้นเกมมีโอกาสที่เราจะโดนเปิดเหมือนกันนะครับ
共に戦おう。
หนึ่งหนึ่งแย่งภูทองได้นี่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เปรียบเขาในช่วงต้นเกมระดับหนึ่งเลยนะ
私を捕まえてみろ。逃げられると思うか？
และแองเจล่าเจ็บครับเรากดจู่โจมนะเผื่อได้ครับ
私の怒り、
โอ้โหอยากได้เหมือนกันนะแต่ฮันโซเราเพิ่งตายมาครับแล้วก็ยังไม่เลเวลสี่ด้วยนะครับก็เลยรีบเล่นไม่ได้นะ
身をもって知るがいい。
共に戦おう。
ได้หรือเปล่าแต่ได้เกนเจอร์มาครับอย่างคุ้มเลยนะเต่ากำลังเกิดด้วยนะ เหมือนคารีจะไปนะ คารีเอาปูต่อครับ
私を捕まえてみろ。
ไม่น่ามีคนมานะครับแต่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะเล่นกับคารี แต่ขอสักทีโอ้โหไม่น่าไปแย่งปูครับโดนลูดมานะเรียบร้อย ต้องระวังเลยนะไปเล่นกับคารีกระตุ้นนะครับแต่เมื่อกี้ต้องบอกว่าผมค่อนข้างประมาทเขานะ แบบอยากได้ปูไงหิวนะครับจะตายก็ไม่แปลกนะ
レオは私にとって唯一の家族だ。
และให้ร้อยเพื่อนเราขึ้นมานะครับเหมือนจะพาเล่นนะเรารอเลยแล้วกันนะครับ คารีโดดไปแล้วครับ skill สอง แต่เข้าลึกมากไม่ได้นะรอเขาจ่าย skill ก่อนครับ
逃げられると思う。
ถอยนะเลือดเรา low แล้วนะครับ โอ้ซาเวียอีกลืมนึกเลยนะ
にとって
เรียบร้อยครับจัดไปเต็มๆนะหนึ่งทีครับซาเวีย
唯一の家族だ。
ulti เข้าหน้านะแล้วผมดันลืมนึกไงว่าซาเวียเขาอาจจะยังไม่ได้ใช้ ulti นะคือไม่ได้เอะใจนะครับก็เลยว้ากลับบ้านชิวๆนะครับไม่ได้คิดอะไรนะ ผมไม่ค่อยอยากตายมากกว่านี้นะเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่เกิดนะครับและเงินเราเนี่ยจะค่อนข้างช้านะครับถ้าตายมากกว่านี้นะ เอามาทันปูทองพอดีถือว่าโชคดีนะ
私を捕まえてみろ。
เราต้องเล่น safe ขึ้นหน่อยครับเอาหมาไปเยอะครับ แองเจล่ามา คารีเขาก็ยังอยู่พุ่มซ้ายนะไม่ได้ไปไหนนะครับแค่มีแองเจล่ามาเติมนะเหมือนรู้ว่าคารีจะโดน
共に戦おう。
gank นะครับ แองเจล่า ulti ให้นะ แต่มันไม่พอเพื่อนไล่ได้นะ
身をもって知るがいい。
ต้องบอกเมื่อกี้เขาโดนเราล่อครับ เกียนเจอร์มาการบ้านนะกะจะเอาทองจากป้อมซะหน่อยนะไม่ได้ก็ถอยครับไม่ต้องรีบ ฮันโซไปล้วงกลางแล้วได้หรือเปล่า เกียนเจอร์ไม่น่าอยู่แล้วนะเขาน่าจะไปฟาร์มต่อนะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้นะ อ่าเกียนเจอร์ไปกลางนะครับ ฟาร์มใส่หัวไปหนึ่งที เลือด low นะเกียนเจอร์
逃げられると思う。
ห้านาทีแล้วนะครับตีป้อมได้นะ ได้ป้อมมาครึ่งหลอดครับถอยก่อนก็ได้ครับเอามากันกันเยอะนะครับเราก็ไม่ต้องฝืนนะแต่ถ้าห้านาทีปุ๊บแล้วไม่มีใครมากันเนี่ยป้อมกลางสบายนะครับ
レオ、サボってるんじゃない。
แล้วเราโถมกันหมดเนี่ยยังไงก็ได้นะ
敵を全部捕まえろ。
คารีไปกลางครับ และแองเจล่า ulti ให้ครับเรามี
共に戦おう。
ulti นะแล้วก็มีจู่โจมด้วยครับ ได้เลยแล้วกัน ต้องหมดแล้วเพื่อน โอ้โหแองเจล่า flick
私を捕まえてみろ。
เอาเกเจอร์ก่อนครับอยู่หลัง เซซิเลียนเราพยายามหลบ skill นะครับไม่งั้นโดนแน่ๆนะเกนเจอร์วิ่งไล่นะครับ
Understood.
อลิสมานะครับแต่แองเจล่าเขายังไม่เกิดเลยนะเขาน่าจะไม่ไล่ผมต่อนะถ้าไล่ผมต่อนี่ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราไม่มีจู่โจมแล้วด้วยนะเพิ่งใช้ไปครับ
敵を全部捕まえろ。
มี ulti อย่างเดียวก็ใช่ว่าจะรอดจากอลิสและแองเจล่านะครับ
逃げられると思う。
เกนเจอร์คนเดียวหรือเปล่า โอเคครับเขาเล่น safe นะถ้าเล่น safe อย่างนี้ก็ไม่ต้องรีบครับ คารีไปรับ
レオは私にとって
แองเจล่าอยู่ด้วยนะอยู่สามคนครับ
唯一の家族だ。
คาโตรับ damage ไปเต็มๆครับ ulti ออกมานะคาโต คารีตามเรามาครับ
私の怒り、身をもって知るがいい。
แองเจล่า ulti แล้วนะครับอยู่กับเกนเจอร์นะ
共に戦おう。
เราก็พยายามรีบหาเงินนะครับแล้วก็ที่สำคัญของเลนทอนนะครับนั่นก็คือพยายามล้าคีไว้ได้นะ
思って知るがいい。レオは私にとって唯一の家族だ。
อาลีไปแล้วเพื่อนระวังนะ และเอาหมดไงฮันโซคาโตเฝ้าร่างจริงให้อยู่นะครับ ได้ปอมบนแล้วเพื่อน ตรงกลางสามคนนะ เรามี ulti พร้อมกับ spell ด้วยนะ เอาเกนเจอร์ได้นะงี้โดนเซซิเลียนรวบ skill สองมานะทำให้เสียจังหวะไปเยอะนะครับ creep อย่าเพิ่งไปเพื่อน เราตัด creep ก่อนนะครับเพราะว่าหลอดใกล้เกิดด้วยนะเราจะได้เอาหลอดง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะใช้ creep นะครับในการเปิด map เอานะถ้ามีคนมาเคลียร์นะครับหรือว่าเดินผ่านแถวแถว creep นะยังไงเราก็เห็นนะครับแต่ถ้าเราไม่เห็นนะก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ได้มาหลอดนะครับเขาอาจจะแอบอยู่ก็ได้นะแต่การที่เราดัน
逃げられると思う。
creep สูงขึ้นไปเนี่ยมันก็พอช่วยได้นะครับในบางจังหวะนะ ถ้าโตเราโดนดึงไปล่างนะครับถ้าเขาโถมมาหลอดเนี่ยก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่ก็ยากนะเพราะว่าฮันโซเราไล่สุดจริงนะครับดูจากทรงนะครับเขาน่าจะไม่ได้ช่วยเราตีหลอดแล้วนะน่าจะต้องเอาหลอดกันเองนะครับ อลิสแก้แค้นครับอย่าเพิ่งตีนะรอแก้แค้นหมดก่อนครับ สองแลกสองครับแต่ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะเป็นอลิสกับแองเจล่าด้วยนะยังเหลือเกนเจอร์คารีแล้วก็ซาเวียครับ
敵を全部捕まえろ。レオ、サボってるんじゃない。走れ。
ไล่สุดไม่ได้นะระยะเขาดีนะครับ สวยเพื่อน โอ้โหแล้วรวบสอง
私を捕まえてみろ。
ซาเวียล็อกขาอลิสมานะครับ ยังไงก็ต้องถอยครับเขามีแองเจล่าด้วยนะ
私の怒り、
ถ้าเขา combo กันเมื่อไหร่นี่เรารอดยากนะครับเดี๋ยวเราต้องออกปืนทำลายล้างนะต่อไปต้องการระยะเพิ่มแล้วนะครับ
身をもって知るがいい。共に戦おう。
คารีอยู่บนครับโอ้โหอลิสอยู่นี่
レオ、サボってるんじゃない。
แองเจล่า ulti ให้ด้วยนะ
走れ。
เล่นต่อป่ะอลิส แล้วเหมือนจะมาต่อ โอ้โหแก้แค้นด้วย
逃げられると思うか。
โอ้โหขอบคุณมากเพื่อนไฮลอส ulti ให้นะ ถ้าเมื่อกี้ไฮลอสไม่ ulti ให้นี่ผมน่าจะตายไปแล้วนะครับ
敵を全部捕まえろ。
ตังเราเริ่มเยอะแล้วนะแต่ก็ยังไม่พอนะครับสำหรับไอดีเทลนะ
私を捕まえてみろ。
แต่เพื่อนเล่นสุด เล่นต่อให้ได้นะเขาหมด skill แล้วนะครับ อาจจะละ ulti ให้อีกแล้วนะ เขาน่าจะมาด้วยกันหรือเปล่า
レオが私にとって唯一の家族。
เพื่อนแทงให้ครับ แต่ก็ไม่แปลกนะครับที่เขาจะมาด้วยกันนะเพราะว่าแองเจล่ากับอลิสนะครับต้องบอก
共に戦おう。
combo นี้ค่อนข้างฮิตอยู่นะครับในช่วงหนึ่งนะ แต่ผมก็จำเวลาชัวร์ๆไม่ได้นะว่าไอ combo นี้มันฮิตฮิตประมาณช่วงไหนนะ แต่เป็น combo meta ที่มีมาสักพักแล้วนะสำหรับ combo นี้นะครับต่อไปเราออกให้เป็นงาทะเลข้างดีกว่านะครับเพราะว่าตัดเลือดเนี่ยมีแค่ซิซิเลียนคนเดียวนะครับที่ออก
レオが 私にとって唯一の家族だ。
แต่จริงๆแล้วผมอยากออกเป็นสเก็ตดาวมากกว่านะครับ
逃げられると思う。
แต่ยังไงตัดเลือดก็ต้องมีนะครับไม่งั้นแองเจล่ากับอลิสนี่เขายืนสบายนะ หลอดใกล้เกิดครับเยนเจอร์อยู่บนนะ
敵を全部捕まえろ。
อลิสกับแองเจล่ากลางครับข้างล่างคารีนะ เอางั้นตาเวียได้นะถ้าเขาหลุดมา
レオ、
เอาแล้วเราโดดเลยครับ โอ้โหแล้วแรงจัดแล้วไงตอนนี้ ยิงไม่กี่ทีตายแล้วนะครับ แล้วเพื่อนเราได้สองคนตรงกลางคารีคนเดียวครับข้างล่าง อันนี้เรารอจบได้เลยนะ
捕まえてみよ。
เลนบน creep ชนนะครับก็น่าสนใจนะแต่กลัวไปจะเสียเวลาเอานะครับแต่เพื่อนเรา warp โชว์นะครับแสดงความมั่นใจไปนะถ้าแพ้มานี่ฮาเลยนะครับแต่คารีเขาก็น่าจะกลับมาทันนะยังไงก็ต้องปิดคารีก่อนนะครับ สวยครับ และอย่างนี้จบแน่นอนนะมีซาเวียคนเดียวครับใกล้เกิด และเกิดมาไม่ทันครับต้องรีบจ่าย ulti นะซาเวียเมื่อกี้เขาโผล่กลางสองคนแล้วนะเป็นแองเจล่ากับอลิสนะครับแล้วก็เลนล่างเนี่ยเป็นคารีดันนะผมเลยค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าซาเวียเนี่ยจะไม่มีคนคุ้มกันนะครับเพราะตอนนี้เขาไม่ได้มีแท้งหรือว่ามีตัวรับ damage เยอะนะครับแต่เกนเจอร์เนี่ยผมไม่คิดว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นนะผมนึกว่าเขาจะอยู่ตรงกลางไม่ก็อาจจะฟาร์มสักที่หนึ่งอยู่นะครับเพราะตอนที่เราเจอเขาล่าสุดเนี่ยก็คือเลนบนนะนึกว่าเขาจะไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ไปนะอยู่กับซาเวียครับน่าจะรอเอาหลอดนะตอนนี้ค่าแปดนะครับตายสองแล้วก็ assist เจ็ดนะทำ damage ไป ห้าหมื่นหกพัน นะครับตีป้อมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับแทงไป สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็เข้าร่วม fight เนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.